แล้วปีหน้ามีนักร้องดังด้วย
บอสชอบคนร้องเพลงบอสแต่หนูร้องเพลงไม่ค่อยเพราะอะแต่หนูเต้นได้นะ
สวัสดีค่ะพบกับพี่จีน่านะคะ จากกระแสที่บอสณวัฒน์นะคะ หรือบอสของมิสแกรนด์นะคะ ก็คือบอสณวัฒน์นะคะ ได้พูดถึงน้ำตาลชลิตา ที่น้ำตาลบอกว่าจะมาลงมิสแกรนด์นะคะ แล้วก็ยังชวนมิสชวนน้องน้ำตาลเนี่ยมาประกวดที่มิสแกรนด์แล้วก็ยังการันตีด้วยว่าถ้าน้องน้ำตาลมาที่แกรนด์เนี่ย ยังไม่ทันได้มงนะคะบอสณวัฒน์บอกว่า ได้แล้วไม่ต่ำกว่าห้าล้าน อืม บอสบอกว่าคนที่มาเวทีนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมงแล้วรวยต้องรวยก่อนมงนะคะ ว้าว และที่สำคัญนะคะบอสณวัฒน์ก็ยังบอกว่าน้ำตาลน่ะจะมาก็รีบมานะ แล้วก็มีคนที่จะมาเยอะมากแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเยอะมาก พี่จีน่าไปจับใจความอยู่คำคำหนึ่งนะคะที่บอสบอกว่า นอกจากจะมีน้ำตาลแล้วมีชาลอตมี ไฮดี้หรือมีใครเนี่ยที่มีชื่ออยู่ในคลิปเนี่ยค่ะ ก็บอกว่าแล้วก็จะมีนักร้องดังคนหนึ่งปีหน้ามาลงแน่นอน คือปีหน้ามาลงแน่นอนกับปีหน้าเขาก็อายุสิบเจ็ดแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ยูกิหรือเปล่าวะ
ลงจริงๆนะขอร้องว่ะ บอสชอบคนร้องเพลงบอสแต่หนูร้องเพลงไม่ค่อยเพราะอะแต่หนูเต้นได้นะนี่ไงสองพันยี่สิบสี่แล้วเกิดวันที่ยี่สิบสี่
น่ะเห็นไหมมงมันรอมาแล้วอะ
มงมันรอมาอยู่แล้ว
เออ
มงมันรอมาอยู่แล้ว
ไม่ได้มันต้องเปิดโชว์
บอสบอกชื่อเสียงและเงินทองไม่รอใครมาเธอได้โปรด
มันต้องว้าว ต้องหนักแน่น ต้องเชื่อนี่กูเป็นพี่เลี้ยง
เออคุณเจี๊ยวเป็นพี่เลี้ยงนะ
ต้องเปิดโชว์ทุกโชว์เท่านั้น
ตำนานหนึ่งร้อยสามสิบล้านโหวตทั่วทั่วโลกจะมาตุบที่นี่ไม่ได้
เออ บอสบอกน้ำตาลลงได้ เอา ก็เลยขึ้นเลย คนดูเลยขึ้นเลย
เปิดเอาดัมอินเตอร์ด้วยผู้จัดการแอปพูฟอยู่แล้วนะเพราะว่าผู้จัดการชอบ
ฉันเมื่อกี้ฉันวีนไปขึ้นเลยสองพันกว่าคน เลิศ
ลงประกวดมิสแกรนด์
ต้องลงแล้ว
ยัง
ยัง ยังไม่มีสักด้อม
แล้วปีหน้ามีนักร้องดังด้วย แล้วปีหน้ามีนักร้องดังด้วย พูดได้คำเดียวเพราะฉะนั้นจะมาก็มา ตราบใดที่กลัวตราบใดที่ไม่มั่นใจ นั่นคือความไม่ประสบความสำเร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
นักร้องดังน่ะ แล้วที่สำคัญคือ ยูกิร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง สวย มันตรงคุณสมบัติของมิสแกรนด์ทั้งหมดเลยอ่ะ น้องน้ำตาลบอกว่าบอสคะ หนูอะร้องเพลงไม่เก่งนะ ก็คือร้องร้องไม่ค่อยเก่งอะแต่ว่าเต้นได้ ถ้าบอสอยากให้เต้นอะเต้นได้ อ่ะก็ก็เชียร์นะคะน้ำตาลพี่ก็รู้จักนะคะก็เพิ่งจะไปเจอกับน้องน้ำตาลที่ อ่านครศรีธรรมราชงานขึ้นบ้านใหม่ของพี่อูมผู้จัดการน้องน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีจีน่าเดอะเฟสเป็นคนเชียร์น้ำตาลก็บอกว่าถ้าน้ำตาลลง หรือว่าได้ครบสิบด้อม ไอ้เรื่องด้อมนี้พี่ไม่เข้าใจนะคะพี่ก็ไม่ไม่รู้เรื่องด้อมเพราะว่าพี่ ไม่ไม่ไม่ได้เก่งทางนี้นะก็บอกว่าถ้าได้สิบด้อมเนี่ย เดี๋ยวน้ำตาลเอ้ย จีน่าเดอะเฟสจะเป็นคนส่งน้องน้ำตาลลง มิสแกรนด์กรุงเทพเอง แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอ่า พี ดี ผู้จัดการประกวดแต่ละจังหวัด แต่ละ แต่ละที่นะคะที่ถือสิทธิ์ในการส่ง มิสแกรนด์เข้าประกวดเนี่ย ติดต่อน้ำตาลแล้วก็ชวนน้ำตาลผ่านสื่อแบบเยอะมาก อีกคนหนึ่งที่พี่รู้จักก็คือมีน้องแอนนานะคะ แอนนาก็อยากได้ น้ำตาลไปลงนะคะก็ บอกเลยว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ สามารถที่จะส่ง น้องน้ำตาลหรือส่งมิสแกรนด์หลายๆคนที่เข้าเข้าไปประกวดในรอบลึกๆได้เพราะว่าแอนนาก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เนี่ยค่ะ พี่จีน่าคิดว่าน่าจะเป็นยูกิแน่เลยอ่ะคนเนี้ย ฟังนะคนเนี้ยคนเนี้ย นักร้องดังปีหน้ามาแน่นอน
แล้วปีหน้ามีนักร้องดังด้วย
นักร้องดังปีหน้ามาแน่นอน สื่อเอาไปถามให้พี่หน่อยว่าใช่น้องยูกิหรือเปล่า เอ๊ะ หรือพี่จีน่ารู้แล้ว ว่าน้องยูกิจะลงมิสแกรนด์ ไม่ อ่ะไม่แน่ใจ นะคะ เอาเป็นว่าพี่จีน่าปล่อยให้ให้สื่อไปถามน้องเองดีกว่านะคะ ให้สื่อไปถามน้องเองดีกว่าว่าจะลงแกรนหรือเปล่านะคะ ถ้าน้องลงแกรนจะมีปัญหากับ สัญญากับค่ายไหทองคำไหมอันนี้ก็ต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ สัญญามันมันมันปรับแก้ไขกันได้ แต่ว่ายกเลิกไม่ได้นะสัญญาอาจจะปรับแก้ไขได้อันนี้พี่คิดนะไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์ประจักษ์ชัยนะ คือสัญญาเนี่ยมันปรับปรุงปรับปรุงให้มันเหมาะให้มันเหมาะเจาะกันได้ นะคะปรับปรุงหรือขยาย เพิ่มเติม ลดได้แต่ไม่ได้ยกเลิกสัญญาเนาะเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ไงคะ หนึ่ง น้องยูกิเป็นทั้งมิสแกรนด์ เป็นทั้งนักร้องในค่ายของไหทองคำ ก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน นะคะน้องเป็นนางงามเพียงหนึ่งปีนะคะ ก็ยังทำหน้าที่ของอ่า ของศิลปินได้นะคะ หรือ อาจจะมามา ปรับสัญญา ให้เป็นนางงามหนึ่งปี แล้วก็ เพิ่มสัญญาให้มันเป็นเท่าเดิม คือสัญญาสามปีนั่นแหละสัญญาสามปี ก็คือสมมติว่าน้องเป็นนางงามก็ในช่วงที่เป็นนางงามก็ อาจจะมี สัญญาที่ ปรับเปลี่ยนมาให้เป็นของกองประกวดมิสแกรนด์หรืออาจจะไปตกลงกับมิสแกรนด์ อาหาว่าทำสัญญาร่วมกันเพราะน้องเขามีสัญญาอยู่แล้วทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนที่มีสัญญาอยู่แล้วเวลาไปประกวดแกรนด์เนี่ยต้องคุยกับบอสณวัฒน์ให้เรียบร้อยนะคะ ต้องคุยกับบอสให้เรียบร้อยว่าถ้ามีสัญญากับค่ายนู้นค่ายนี้หรือถ้าได้เป็นนางงามสวมมงขึ้นมา จะทำอย่างไรก็ต้องปรึกษากับผู้ใหญ่นะคะ หรือทางผู้ใหญ่ถ้าสมมติว่าทางผู้ใหญ่ของอ่า ประจักษ์ชัยไหทองคำ นะฮะเพราะอาจารย์เนี่ยคงไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอ่า ไม่ได้ทำงานในค่ายแล้วนะคะก็คือ อาจจะเป็นที่ปรึกษาหรืออาจจะเป็นที่แบบ ให้ความเห็นได้นะคะเพราะอาจารย์นี่ทำงานด้านการเมืองไปแล้วนะคะ ก็อาจจะให้คำปรึกษากับน้องๆที่รับช่วงต่อนะคะก็ ต้องใช้คำว่าบริษัท ไหทองคำนะคะก็อาจจะมีการปรับ ให้สัญญาเนี่ยมันแบบอลุ่มอล่วยหรือเป็นสัญญาที่ได้ผลประโยชน์กันทั้งคู่ก็ได้ แต่พี่ลุ้นๆนะว่าน่าจะเป็นน้องยูกิ <laughs> อ่ะถ้าใครคิดว่าน้องยูกิ หรือ ถ้าใครเชียร์ว่าน้องยูกิลงมิสแกรนด์ได้ปีหน้านะคะอายุสิบเจ็ดแล้วนะปีหน้านะฮะ ปีหน้าก็สิบเจ็ดพอดี ปีนี้มีนางงามอายุสิบหกนะ มีนางงามอายุสิบหกได้เป็นมิสแกรนด์แล้ว แต่น้องยูกิยังไม่ได้ประกวดเลยนะคะก็ บอกตรงๆว่าถ้าใครเห็นตัวจริงน้องยูกิบอกเลยว่าน้องยูกิสวยมาก สวยตัวเล็กเอวเล็กเอวยี่สิบสอง สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ ร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ อายุเพียงสิบหกเอง หน้าเล็กๆตัวเล็กๆสูง เวลาแม่ๆพี่ๆเห็นน้องยูกิใส่ชุดราตรี บุคลิกน้องคือยังไงก็เป็นนางงาม บุคลิกยังไงก็คือนางงามแบบ มีความสวย ตอนที่ไปขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคู่กับน้องอุ๋งอิง มีแต่คนบอกว่าโอ้โห ยูกิเหมือนมิสแกรนด์เลย สวยเหมือนนางงาม มันเป็นเรื่องจริงค่ะ พี่จีน่าชมน้องมาตั้งแต่ อี พี แรกๆที่พี่จีน่าทำนะคะ ตั้งแต่น้องมาสวมชุดที่ศิวาลัยระโหฐาน ลาดพร้าวร้อยห้าเนี่ย พี่จีน่าก็ชื่นชมน้องตลอดเลยว่าน้องคือนางงาม นางงามนี่คือหน้าหน้าตาบุคลิกของนางงามเลย จะเป็น Miss Universe Thailand หรือจะเป็น Miss Grand ได้หมดเลยค่ะ ยูกิเหมาะมาก จนวันหนึ่งมีเห็นโพสต์ของน้องยูกิขึ้นมา คลิปนี้พี่ก็ได้ทำไปแล้ว น้องยูกิโพสต์ว่าความหวังของน้องยูกิอีกหนึ่งความฝัน ก็คือการเป็นนางงาม อยากเป็นนางงาม เป็นความฝันและความหวังที่น้องมีความฝันความหวังไว้นะคะ ซึ่งไม่เสียหายค่ะนะคะ นางงามไม่ได้ทำร้ายใคร นางงามไม่ได้ทำให้ใครเสียหายนะคะ แม่แม่พี่ๆก็ได้โปรดนะคะสนับสนุนความคิดของน้องยูกิด้วย แล้วก็ก็เรียกว่าให้กำลังใจความคิดหรือความฝันของน้องด้วยนะคะ อย่าสกัดหรืออย่าอย่าด้อยอย่าด้อยค่าความฝันของน้อง น้องจะไปถึงฝันหรือไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ทุกคนมีสิทธิ์ฝันนะคะ บางคนฝันว่าได้เลขนู้นเลขนี้ซื้อแล้วไม่ถูกก็มี บางคนฝันเลขนู้นเลขนี้ซื้อแล้วถูกก็มีนะคะ เพราะทุกคนก็มีสิทธิ์ฝันแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะก้าวไปสู่ฝันหรือสำเร็จฝันได้เนาะ น้องมีมีมีความมีความฝันอยากจะเป็นนางงาม เพราะว่าน้องอยากจะเป็นนางเอกหมอลำ น้องก็ได้เป็นละ อยากเป็นอยากร้องลำอยาก คือน้องได้หมดทุกอย่างละ แล้วก็ฝันของน้องที่เคยฝันว่ามีพี่ลำไยเป็นไอดอล อยากร้องเพลงคู่กับพี่ลำไย หรืออยากถ่ายรูปกับพี่ลำไย ทุกอย่างมันผ่านผ่านจินตนาการของน้อง และมันเกิดภาพขึ้นจริง แล้วก็มันเกิดเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นมาทั้งหมดแล้ว จนมันกลายเป็นเรื่องอัศจรรย์ แล้วคำว่าสาวน้อยมหัศจรรย์กับยูกิมันจริงๆเลยค่ะ มันคือเรื่องจริงที่ใช้กับยูกิได้เลย คือคำว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ น้องยูกิอยากจะเป็นนางงาม แม่แม่จ๋าอย่าไปดูถูกความฝันของน้องนะ อย่าไปต่อว่าแล้วก็อย่าไปด้อยค่าความฝันของน้อง ถ้ารักน้องก็ส่งพลังบวกให้น้อง น้องอยากกินอะไรก็ให้น้องกิน อย่าห้ามนะคะ มันมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ทำมันไม่ใช่เรื่องที่ทำร้ายครอบครัว ไม่ใช่เรื่องที่ทำร้ายพ่อแม่ ไม่ใช่เรื่องที่ทำร้ายใครเลย การที่อยากจะเป็นนางงาม หรือการที่อยากจะสานฝันของตัวเองนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ใครเสียหายนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าน้องจะรอให้หมดสัญญาแล้วขึ้น ก็ได้หรือจะขึ้นหรือจะปรึกษากับทางค่าย ลงประกวดในนามของค่ายไหทองคำก็ได้ ค่ายไหทองคำก็ไม่ได้เป็นค่ายจนๆนะคะก็เป็นค่ายที่มีเงินทุนพอ มี มีกำลังพอที่จะขอสปอนเซอร์ใครก็ได้ ส่งน้องยูกิประกวดหน่อย อ่าแต่ส่งในนามไหทองคำนี่แหละแต่ก็คือหาสปอนเซอร์ร่วม หนึ่ง ไหทองคำก็เป็นค่ายเพลงด้วย แล้วได้ยูกิเป็นนางงามด้วย เมื่อยูกิเป็นนางงามนามสกุลไหทองคำแล้วก็เป็นนางงามในยุคที่มาอยู่ในช่วงไหทองคำเนี่ย คิดดูสิคะว่า จะต่อยอด ธุรกิจได้ไปเยอะมากนะคะ คือบอกเลยว่า คือทุกคนนะฮะทำงานก็ต้องหวังในเรื่องของการต่อยอดทั้งชื่อเสียงแล้วก็เงินทอง จะมองบอกอุ้ยเป็นแค่นักร้องก็พอไม่ต้องเป็นนักร้องหรอกคือพี่ทำคลิปนี้ไปที่ช่องคนดังวันนี้ก็มีคนมาสนับสนุนแล้วก็มีคนมาห้าม ไม่อยากให้เป็นนางงามไม่อยากให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็บอกว่า เป็นนางงามก็ได้ไม่นานไม่ดังหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็เป็นพวกไพ่เซียมซีพวกดูดวงพวกธิดาเทพพวกหมอดูอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ บางครั้งอะฮะ ตัวเขาเองหรือตัวเราเองเนี่ย ฝัน เขียนลงโพสต์เขียนลงเฟซมันก็เหมือนกับแบบเอออยากให้ทุกคนรู้นะว่าฉันฝันแบบนี้นะมันมีความฝันแบบนี้นะเมื่อวันใดวันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยทุกคนจะได้หันไปดูว่าอ้าวน้องเคยโพสต์นะว่าอยากเป็นนางงามวันนี้น้องได้เป็นละวันนี้น้องอยากเป็น เอออยากอยากจะแสดงละครอยากจะอ้าวสรุปน้องก็มีละครขึ้นมาเห็นไหม มีละครมีอะไรเป็นนางเอกด้วยเห็นไหม มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆนะคะ ก็ตามคลิปนี้แหละที่พี่จีน่าได้ไปดูบอสณวัฒน์ฟันธงแล้วนะคะว่านักร้องดังปีหน้ามาแน่นอนค่ะ คนนั้นก็คือยูกิเพ็ญผกา